นงชิมร่วมกับเจ๊ไฝเปิดตัวเจ๊ไฝ X นงชิมรามยอนสองรสชาติชวนลิ้มรสจัดจ้านแบบไทย เรียกได้ว่าเป็นการ collab ความร่วมมือกันครั้งสำคัญค่ะ ระหว่างนงชิมแบรนด์รามยอนชื่อดังเกาหลีใต้ค่ะนำโดยคุณซูอินคิมเจ้าของบริษัท Honest Trading ผู้นำเข้านงชิมในประเทศไทยค่ะ ได้ร่วมกับเจ๊ไฝเชฟชาวไทยรางวัลมิชลินหนึ่งดาวค่ะ และชินรามยอน โดยเจ๊ไฝ X นงชิมจะเปิดตัวรามยอนสองรสชาติ คือรสเจ๊ไฝชินรามยอนรสต้มยำและเจ๊ไฝชินรามยอนรสต้มยำแห้ง ซึ่งได้ร่วมกับเชฟแคร์ค่ะ โดยจะมีกำหนดการวางจำหน่ายในเดือนพฤศจิกายนนี้ในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ ถือเป็นครั้งแรกที่นงชิมได้ร่วมมือกับเชฟชื่อดัง นอกจากนี้ภายในงานคุณคิมยังได้เชิญผู้บริหารนงชิมได้มาลิ้มรสชาติความอร่อยค่ะ ไปกับการทำอาหารของเจ๊ไฝอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่างานนี้ตื่นตาตื่นใจกันในแบบฉบับรสชาติของเจ๊ไฝกันค่ะ
This is the actually very first time Nongshim is collaborating with any chef in the world. Like not only not only Thailand, not only Korean, it's any chef. They never done this project before because Nongshim is very appreciated Thai like gastronomy and Thai culture deeply. So that it happens, it could happen because the appreciation from Nongshim, like like Thai, even street food is so abundant. You have a, such a rich culture of gastronomy. So we want to work with Thai chef, like personally.
บริษัทนงชิมนะครับเป็นบริษัทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของเกาหลีแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกเนี่ยจริงๆวันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของบริษัทนงชิมที่เปิดรับการทำ collaboration หรือการทำเมนูร่วมกันกับเชฟไม่ว่าจะเป็นเชฟเกาหลีหรือเชฟต่างชาติไม่เคยทำขึ้นมาก่อนอันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นงชิมได้เปิดตัวมาประมาณบริษัทเปิดมาสี่สิบกว่าปีแล้วแล้วก็เหตุผลที่เขาทำมันเนี้ยเพราะเขามองว่าผู้บริหารของทางนงชิมชื่นชอบสนใจวัฒนธรรมอาหารไทยว่าวัฒนธรรมอาหารไทยเนี่ยมีที่ไปที่มาอันยาวนานแล้วก็ตัวเจ๊ไฝเองเนี่ยเป็นไอคอนของอาหารสตรีทฟู้ดของประเทศไทยคุณซูอินที่เป็นผู้ประสานให้ collaboration นี้เกิดขึ้นมาก็เลยสร้างจุดยืนที่สำคัญสร้างความสัมพันธ์สร้างสร้างมิตรระหว่างเกาหลีกับประเทศไทย
Because this product is only in Thailand. Nobody can buy from Korea. Korean people has to travel to Thailand to buy this product. So I think it's helping Thai economy as well. And only in Thailand.
ตัว เรียกว่าตัว collaboration product ระหว่างเจ๊ไฝกับนงชิมในวันนี้นะครับก็มีการเปิดตัวในเกาหลีไปเมื่อต้นเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับในคอนเสิร์ตที่มีเทยัง perform อยู่ด้วย เป็นที่ตอบรับเป็นอย่างดี เพราะว่า ไวรัลเต็มที่ในประเทศไทย ทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้จงใจที่จะปล่อยในประเทศไทยเราอยากจะปล่อยให้คนเกาหลีได้เห็นถึงสิ่งสิ่งนี้แล้วก็พับแล้วก็ได้สร้างความภาคภูมิใจระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างไทยเกาหลี หลังจากเปิดตัวมาคนสนใจเยอะมาก เรามองว่าการการสร้าง Product นี้ขึ้นมาในประเทศไทยเนี่ย จริงๆ Product เนี้ยเราจะขายแค่ในประเทศไทยอย่างเดียวก่อนนะครับถึงแม้ว่าเราจะเปิดตัวในเกาหลีมาก่อนก็ตาม และสิ่งที่จะเกิดขึ้นและทาง Honest Trading หวังไว้ก็คือว่าการมี Product อันเนี้ยจะนำมาซึ่งนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีที่เดินทางมาในประเทศไทย หรือนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยอยู่แล้ว สร้างสร้างปริมาณสร้างเอ่อเรียกว่าผลพลอยได้ทางเศรษฐกิจตามมากับประเทศไทยในเชิงการท่องเที่ยวผ่าน Product นี้ครับ
ขอบคุณนะคะทุกๆท่านสื่อมวลชน ที่ เป็นที่น่ารักแล้วก็ ด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะคะ ที่สละเวลามาให้กับ บะหมี่ของเรา เจ๊ไฝขอเปิดโครงการบะหมี่ นะคะ เจ๊ไฝก็ เป็นคนที่ออกรสค่ะ ออกรสชาติ แต่ว่าบะหมี่อันนี้ทำมาจากมันฝรั่งด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้โอ้โหเจ๊ไฝทึ่งเลย ขอรับรองด้วย หัวใจของเจ๊ไฝทั้งหมดว่าบะหมี่อร่อยมาก ทานนะคะ ขอให้ ทุกๆท่านลองทานดูแล้วก็เจ๊ไฝอยากให้ เป็น เป็นอาหารที่ประจำประเทศไทยของเรานะคะ ในเวลาฉุกเฉินเนี่ยเร็วๆ เป็นบะหมี่ที่อร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะ เส้นมันอร่อย เจ๊ไฝ confirm ค่ะ confirm จริงๆค่ะนะคะ เราตั้งใจ แล้วก็ทุ่มเทกันด้วยพละกำลังทุกอย่าง ทุกอย่างเลยค่ะ เราละเอียดอ่อนกับเขามาทุกขั้นตอนเลยค่ะ